PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเครื่องมือยุคใหม่ๆนะครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลยในวงการชีววิทยาสังเคราะห์ หรือที่เรียกกันว่า SynBio แหล่งข้อมูลเรามาจากโมดูล 4 นะครับ ชื่อว่าเครื่องมือชีววิทยาสังเคราะห์ พลังแห่งนวัตกรรมอุตสาหกรรม
ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีเด่นๆ อย่าง CRISPR การอ่านเขียน DNA แล้วก็พวกระบบอัตโนมัติเนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไงนะคะ เพื่อจะเร่ง speed วงจรที่เราเรียกว่า Design Build Test Learn
Design Build Test Learn
อืม
วงจรสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยต่อความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมต่างๆ ค่ะ
ครับ ฟังดูเหมือนเป็นอาวุธสำคัญในการสร้างนวัตกรรมเลยนะครับเนี่ย งั้นเริ่มที่ตัวแรกที่หลายคนคุ้นชื่อกันดี CRISPR-Cas9 ความพิเศษของมันคืออะไรครับ ทำไมถึงต่างจากเทคโนโลยีก่อนๆ
ค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ เทคโนโลยีดั้งเดิมเนี่ย มันอาจจะซับซ้อนใช้เวลานาน แต่ CRISPR เนี่ยให้มองเหมือนฟังก์ชัน find and replace ในคอมพิวเตอร์เลยค่ะ
อ๋อ find and replace แต่เป็นสำหรับ DNA
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย คือมันทำงานกับข้อมูลพันธุกรรมโดยตรง
โห ชัดเจนมากครับ แล้วกลไกมันเป็นยังไงล่ะครับ
หลักๆ มันจะมี 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือโปรตีน Cas9 ทำหน้าที่เหมือนกรรไกรโมเลกุลที่แม่นยำมากๆ กับอีกส่วนคือ Guide RNA หรือ gRNA
gRNA
ค่ะ ตัวนี้เราออกแบบได้ทำหน้าที่เหมือน GPS พา Cas9 ไปหาตำแหน่ง DNA เป้าหมายที่เราต้องการจะแก้ไขเป๊ะๆเลย
อ๋อ พอ gRNA พา Cas9 ไปถึงปุ๊บ Cas9 ก็ตัด
ใช่ค่ะ พอมันตัดแล้ว เซลล์ก็จะพยายามซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติ ซึ่งจังหวะนี้เอง ถ้าเราใส่ลำดับ DNA ที่เราออกแบบไว้เป็นแม่แบบ template
มันก็จะใช้แม่แบบนั้นในการซ่อมทำให้เกิดการแทนที่ลำดับเดิมได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วจุดสำคัญคือเทคโนโลยีนี้มันทำให้การแก้ DNA เนี่ยง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ต้นทุนถูกลงมาก ๆ เลยค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นการเปิดประตูให้คนเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้ง่ายขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาถึงเรียกว่า democratize gene editing เลยนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่าโรงงานเซลล์ หรือ cell factory ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
พอเราสร้างเซลล์ที่ออกแบบได้แล้วด้วย CRISPR ทีนี้ก็ต้องมาถึงขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพใช่ไหมครับ ตรงนี้เองที่ NGS หรือ Next Generation Sequencing เข้ามามีบทบาท
ใช่เลยค่ะ NGS นี่สำคัญมาก ถ้าเปรียบเทียบอีกทีนะคะ สมัยก่อนการอ่านลำดับ DNA sequencing มันเหมือนเราอ่านหนังสือทีละตัวอักษรเลยค่ะ ช้ามาก
ครับ เทคนิค Sanger Sequencing ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ NGS เนี่ยมันเหมือนเราสแกนหนังสือทั้งห้องสมุดได้พร้อม ๆ กันเลย คือมันอ่าน DNA จำนวนมหาศาลแบบคู่ขนานหรือ massively parallel ทำให้เราถอดรหัสจีโนมได้เร็วมากๆค่ะ อาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมง
อือหือ เร็วมาก และประโยชน์หลักๆ ของมันในบริบทนี้คืออะไรครับ
ก็คือการตรวจสอบคุณภาพหรือ QC ค่ะ หลังจากเราใช้ CRISPR แก้ไขยีนไปแล้ว เราก็ใช้ NGS นี่แหละ เช็คว่ามันแก้ตรงเป้าที่เราต้องการจริงๆไหม มีไปแก้ผิดที่หรือเปล่าที่เรียกว่า off target effects นะคะ
อ๋อ ซึ่งสำคัญมากโดยเฉพาะถ้าจะผลิตในระดับอุตสาหกรรมที่ต้องควบคุมคุณภาพเข้มงวดตามมาตรฐาน GMP
ถูกต้องค่ะ นอกจาก QC การแก้ไขยีนแล้ว ยังใช้ติดตามดูว่าเซลล์ที่เราผลิตเนี่ย มันยังคงลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนเดิมไหมตลอดกระบวนการผลิต หรือแม้กระทั่งใช้หาลำดับพันธุกรรมใหม่ๆจากธรรมชาติก็ได้ค่ะ
มีอ่านแล้วก็ต้องมีเขียนนะครับ เทคโนโลยีการเขียนหรือสังเคราะห์ DNA ต้นทุนต่ำนี่ก็เป็นอีกตัวที่มาคู่กันเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เปรียบเหมือนเครื่องพิมพ์สามมิติสำหรับ DNA เลยค่ะ คือเราออกแบบลำดับ DNA บนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่งไฟล์ไปให้บริษัทที่เขารับสังเคราะห์ เขาก็จะสร้างเป็นโมเลกุล DNA จริง ๆ กลับมาให้เรา
แล้วการที่ต้นทุนมันถูกลงมากๆ นี่ มันเปิดโอกาสอะไรบ้างครับ
โห เยอะเลยค่ะ มันทำให้เราสามารถออกแบบและสร้างวงจรพันธุกรรมหรือยีนใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่มีอยู่ในธรรมชาติขึ้นมาได้เลย
สร้างสิ่งใหม่ที่ไม่มีในธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพเราสร้างจุลินทรีย์ที่ผลิตยาชนิดใหม่ หรือว่าย่อยสลายพลาสติกได้ดีขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์มาก
สุดยอดเลยครับ พอเรามีทั้งเครื่องมือสร้าง CRISPR อ่าน NGS แล้วก็เขียน Synthesis มันก็ทำให้เราสร้างต้นแบบเซลล์ใหม่ ๆ ได้เร็วมาก แต่เหมือนจะมีคอขวดตามมา
ใช่ค่ะ ปัญหาคือเราสร้างความหลากหลายทางพันธุกรรมได้เร็วก็จริง แต่การจะทดสอบเซลล์ต้นแบบจำนวนมหาศาลพวกนั้นด้วยวิธีเดิมๆเนี่ยมันทำไม่ทันค่ะ
อ๋อ ทำด้วยมือไม่ไหว
ไม่ไหวแน่นอนค่ะ ตรงนี้เองที่ระบบอัตโนมัติ Automation กับการคัดกรองปริมาณสูง หรือ High Throughput Screening HTS เข้ามาช่วยแก้ปัญหา
นึกภาพออกเลยครับ คงเป็นหุ่นยนต์แขนกลในแลบจัดการสารในฐานหลุมเล็กๆเยอะๆพร้อมกัน
ใช่ค่ะ พวก Liquid Handling Robots ที่ทำงานกับ Microplate หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีที่เล็กกว่านั้น อย่าง Microfluidics ที่เป็นเหมือนแลบบนชิป แล้วก็มีเครื่องอ่านผลอัตโนมัติที่วิเคราะห์ข้อมูลได้ทีละมาก ๆ
เป้าหมายของ HTS ก็คือ
คือการคัดกรองหรือสกรีนเซลล์ต้นแบบที่เราสร้างมาเป็นหมื่นเป็นแสนตัวอย่าง เพื่อหาตัวที่ดีที่สุด หรือเซลล์แชมเปี้ยนที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการเป๊ะๆเช่น ผลิตสารได้เยอะสุด หรือทนสภาพในถังหมักอุตสาหกรรมได้ดีที่สุดทำนองนั้นค่ะ
แล้วผลการคัดกรองจากระบบอัตโนมัติพวกเนี้ยมันก็ต้องน่าเชื่อถือด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่อง GMP หรือ Good Manufacturing Practice
ครับ การควบคุมคุณภาพในการผลิตจริง
ใช่ค่ะ คือไม่ว่าเครื่องมือจะไฮเทคแค่ไหนก็ตาม ถ้าจะนำมาใช้ในกระบวนการผลิตจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกยาอาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ย ทุกอย่างต้องผ่านการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวด
ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ CRISPR NGS Synthesis HTS
ทุกอย่างเลยค่ะ ต้องมีการรับรองคุณสมบัติ qualification ว่าเครื่องมือทำงานได้ถูกต้อง และทวนสอบ validation ว่ากระบวนการทั้งหมดให้ผลที่สม่ำเสมอ แม่นยำ เชื่อถือได้
ต้องมีเอกสารหลักฐานยืนยันได้
ก็ต้อง validate ด้วย NGS ว่ามันถูกต้อง ไม่มี off target จริง ๆ หรือเครื่อง NGS เองซอฟต์แวร์เองก็ต้องผ่าน IQ OQ PQ CSV ตามมาตรฐาน
แม้กระทั่งการสังเคราะห์ DNA หรือหุ่นยนต์ HTS ก็ต้อง qualify ผู้ให้บริการ หรือ calibrate และ validate ความแม่นยำ
ใช่ค่ะ ทุกขั้นตอนเลย ซึ่งการทำ qualification กับ validation พวกนี้ให้ดีและรวดเร็วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทำตามกฎนะคะแต่มันคือความได้เปรียบทางธุรกิจด้วย
ครับ ใช่เลยครับ มันหมายถึงความสามารถในการนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดได้เร็วขึ้น สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า แล้วก็
เป็นการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่สำคัญมากในยุคนี้
เข้าใจเลยครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเครื่องมือเหล่านี้ทั้ง CRISPR NGS Synthesis และ Automation HTS มันคือพลังขับเคลื่อนที่ทำให้ SynBio ก้าวหน้าไปเร็วมากจริง
ค่ะ แต่ก็อย่างที่คุยกันนะคะ มีเครื่องมือที่ทรงพลังแล้ว การควบคุมคุณภาพตามมาตรฐาน GMP เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือในระดับอุตสาหกรรม ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้
ๆ ครับ ซึ่งก็เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับว่าเราจะนำพลังของเครื่องมือเหล่านี้ไปปรับใช้ในโลกความเป็นจริง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร โดยที่ยังคงรักษามาตรฐานความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือไว้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่เลยนะครับ